ตลาดรถ mini MPV เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากที่มีข่าวการเตรียมเปิดตัวโฉมใหม่ของเจ้าตลาดอย่าง Toyota Avanza และ Mitsubishi Xpander ซึ่ง Mitsubishi ฉวยโอกาสเปิดตัว Xpander รุ่นปรับโฉมใหม่ ก่อนคู่แข่งอย่าง Toyota เพียง สอง วัน ก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ในงานแสดงยานยนต์ GAIKINDO International Auto Show ครั้งที่ ยี่สิบแปด ซึ่งกำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศอินโดนีเซีย Mitsubishi Xpander รุ่น Minor Change หรือรุ่นปรับโฉมใหม่นี้ จะถูกผลิตขึ้นที่โรงงานของบริษัทในประเทศอินโดนีเซีย เพื่อทำตลาดทั้งภายในประเทศเอง และส่งออกไปจำหน่ายในตลาดต่างๆ เช่นตะวันออกกลาง ละตินอเมริกา เอเชียใต้ แอฟริกา โดยเฉพาะภูมิภาคอาเซียน โดย Xpander มียอดขายสะสมกว่า สามแสนเจ็ดหมื่นสองพัน คัน นับจนถึงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา โดย Mitsubishi เน้นย้ำว่า Xpander มาพร้อมกับการปรับโฉมใหม่ รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ดีขึ้น ระบบส่งกำลัง ซี วี ที ใหม่ที่ช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้น และมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม Mitsubishi Xpander รุ่นปรับโฉมใหม่ มาพร้อมกระจังหน้า Dynamic Shield ใหม่ที่แสดงถึงความมีพลัง กันชนหน้าใหม่ที่ใช้เส้นสายแนวนอนทำให้รถดูมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลง แผ่นกันกระแทกด้านล่างแบบสามมิติก็ได้รับการออกแบบใหม่ ที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือชุดไฟหน้า แอล อี ดี รูปตัว ที ที่ทำให้รถมีความแปลกใหม่กว่าเดิม บั้นท้ายได้รับการออกแบบใหม่เช่นกัน แต่ในภาพโดยรวมแล้วยังคงดีไซน์ในแบบเดิมเอาไว้ จะแตกต่างออกไปก็ในส่วนของลวดลายของไฟท้าย จากเดิมที่เป็นรูปบูมเมอแรงมาเป็นแบบตัว ที ล้อกับดีไซน์ของชุดไฟหน้า โดยทั้งไฟท้าย ไฟสต็อป และไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมด เพิ่มความสว่างในการมองเห็นมากขึ้นสำหรับ Xpander ใหม่รุ่นบนจะมาพร้อมล้อลอยลายใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แบบ ห้า ก้าน รูปตัว Y สีทูโทน ระยะ overhang ด้านหน้าเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ส่วนด้านหลังเพิ่มขึ้น สี่สิบห้า มิลลิเมตร ทำให้รถดูมีสัดส่วนที่สวยงามมากขึ้น ระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถเพิ่มขึ้นจากโฉมก่อน สิบห้าถึงยี่สิบ มิลลิเมตร เป็น สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ตามรุ่นย่อยที่เลือกสีตัวถังภายนอกมีสีใหม่เพิ่มเข้ามา คือสีเงิน Blaze Silver Metallic ที่ความรู้สึกทรงพลังจากสีของโลหะ โดยสีอื่นๆมีดังนี้ สีขาวมุก Quartz White Pearl สีเทา Graphite Grey Metallic สีดำ Jet Black Mica สีแดง Red Metallic และสีน้ำตาล Deep Bronze Metallic ห้องโดยสารภายในในภาพรวมยังดูเหมือนกับโฉมก่อน แต่ Mitsubishi เคลมว่าแผงอุปกรณ์ต่างๆถูกออกแบบให้ดูยาวขึ้น เพื่อให้รู้สึกถึงความกว้างขวางของห้องโดยสาร พวงมาลัยได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ให้สัมผัสการจับที่กระชับมือมากขึ้น วัสดุบุภายในห้องโดยสารในส่วนของแผงข้างประตูและที่วางแขน ได้รับการอัปเกรดให้เป็นแบบนุ่ม บุด้วยหนังสังเคราะห์เย็บตะเข็บด้วยด้าย แผงหน้าปัดระบบปรับอากาศ เป็นแบบ Liquid Crystal Display ทำให้ง่ายในการอ่านค่าต่างๆ จอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นแบบ High Contrast มาพร้อมงานกราฟิกแบบใหม่ พื้นที่จุสัมภาระภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงให้ใช้งานได้ง่ายกว่าเดิม คอนโซลกลางได้รับการออกแบบใหม่ด้วยช่องวางของขนาดใหญ่ที่วางโทรศัพท์มือถือลงไปได้ง่าย ในขณะที่ช่องใส่ของใต้ที่วางแขน สามารถจุขวดน้ำขนาด หกร้อย มิลลิลิตร ได้ถึง สี่ ขวดด้วยกัน เพื่อเพิ่มความสะดวกให้กับผู้โดยสารด้านหลัง ช่อง ยู เอส บี Type A และ C ถูกติดตั้งไว้บริเวณหลังคอนโซลกลาง ในรุ่นที่มาพร้อมที่วางแขน นอกจากนั้นยังมีที่วางแก้วน้ำบริเวณที่วางแขนสำหรับที่นั่งแถวสองอีกด้วย Mitsubishi Xpander ใหม่มาพร้อมสมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้น แต่ก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเช่นกัน ด้วยระบบเกียร์ ซี วี ที ประสิทธิภาพสูงแบบใหม่ ที่ให้อัตราเร่งทันใจและแม่นยำ ให้ความรู้สึกสนุกในการควบคุมการขับขี่ แต่ในขณะเดียวกัน การเปลี่ยนเกียร์ก็สามารถทำได้อย่างไหลลื่น ซึ่งระบบเกียร์ ซี วี ที รุ่นนี้ได้ให้ทั้งสมรรถนะในระดับสูงสุด แต่ก็ประหยัดน้ำมันและทำงานได้เงียบ นุ่มนวล นอกจากนั้นระบบ อี จี อาร์ ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น โดยไม่ต้องแลกกับการสูญเสียสมรรถนะของเครื่องยนต์แต่อย่างใด สำหรับเครื่องยนต์ยังเป็นบล็อกเดิม ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ รหัส ซี เอ เก้าสิบเอ็ด ระบบเบรกมือไฟฟ้าได้ถูกเพิ่มเข้ามาใน Xpander รุ่นนี้ เพิ่มความมั่นใจและสะดวกในการจอดรถ นอกจากนั้นยังมีฟีเจอร์ Auto Brake Hold เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและลดภาระในการควบคุมคันเร่ง ในขณะจอดนิ่ง รอสัญญาณไฟจราจร ระบบกันสะเทือนหน้าได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ส่วนโช้คอัพด้านหลังก็ถูกเปลี่ยนให้มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยระบบวาล์วสมรรถนะสูงได้ถูกนำมาใช้กับระบบกันสะเทือนหน้าและหลัง เพื่อการโดยสารที่นุ่มนวลมากขึ้น ราคาจำหน่ายของ Mitsubishi Xpander รุ่นปรับโฉมใหม่ ที่จะจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซีย จะมีการประกาศในงาน GAIKINDO International Auto Show สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะมาถึง พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ